โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Scarlet Girl กันนะครับผมโอ้โหกว่าจะจำชื่อมึงได้ในเบนความจริงคลิปเนี่ยผมทำไปแล้วนะผมนะแต่ว่าคลิปไฟล์มันเสียทุกคน โอ้ยไม่ไฟล์เสียลูกอัดมาครึ่งชั่วโมงไอ้ควายกูต้องอัดใหม่นะทุกคนโอ้โห มันหายเยอะเหลือเกินนะครับเกมนี้คือเกมเนี้ยเวลาผมเล่นแบบต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันจะค้างทุกคนแล้วพอค้างแอปมันชอบเด้งนะครับทุกคนโอ้โหไม่กูรั่วเลยนะครับนี่มึงเกมลูกรักกูจริงปะเนี่ยไม่เป็นไรครับผมนะก็ทำคลิปใหม่แม่งกันเลยแล้วกัน ก็อย่างทุกคนเห็นนะครับก็เป็นการขายแพ็คนะครับผมนะแล้วก็เป็นกิจกรรมบลานะผมนะแล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมค้นหาไอเทมนะครับผมนะซึ่งผมก็เพิ่งรู้ก่อนที่ผมจะทำคลิป แรกนะครับแต่ว่ามันปลายมาเสียไปแล้วนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจะหาข้อมูลแต่ละการออกเดินทางครับผมอย่างเช่นผมอาจจะได้ของ SS ระดับ B ระดับ A อะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วก็จะเจอ monster ต่างๆแล้วก็มี choice ให้เราเลือกบลานิดหน่อยนะครับแต่มันไม่เยอะนะจ๊ะก็เหมือนประมาณแบบหาของนั่นแหละ ส่วน ก่อนหน้านี้เนี่ยในคลิปแรกนะผมได้เคลียร์ด่านไปแล้วนะครับ ขอโทษที่ผมให้ดูในคลิปนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเด้งอีกครับกูรำคาญนะแก้ใหม่นะมันเหนื่อยนะ ก็ แก้จะถึง story ที่8ด่านที่1นะผมนะแล้วก็ผมได้เลือกตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมจะมีตัวละครประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกเหมือนมาให้ผ่านด่านก่อนแล้วเราถึงเลือกตัวละครได้ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้สุ่มนะเนี่ยผมถึง story ที่7ด่านที่30ผมเคลียร์เสร็จปุ๊บผมก็เลือกเลยแล้วผมเลือกเป็นใครอะหรอผมก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับผมนะผมให้ดูนะ นี่ตัวหายากเลยนะผมนะเพราะว่าตัวนี้เหตุผลที่ผมเอาตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นตัว combo นะผมมันเป็นตัวแบบว่าทีมไฟนะครับเดี๋ยวผมให้ดูทีมไฟเนาะเนี่ยทีมไฟอยู่บนสุดเลยเนี่ยผมนะนี่คือทีมไฟนะครับซึ่งทีมไฟเนี่ยมันมีทั้งหมด5ตัวผมต้องการอีกตัวเดียวก็คือตัวน้องคนนี้นะผมนะผมจะทำเป็นทีมไฟที่แบบว่าติด beta นะครับผมนะส่วนตัวอื่นเนี่ยคุณก็ลองพิจารณาแล้วก็อ่าน skill ดูนะครับว่าแต่ตัวไหนเก่งยังไงและมีการพลิกแพลงยังไงนะครับผมแต่สำหรับผมตอนนี้ก็คือผมต้องการทีมไฟเนาะเพราะว่าทีมไฟเนี่ยอย่างแรกคือข้อดีของมันก็คือสามารถเคลียร์ด่านได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลง PP ก็ได้แต่อาจจะแบบไม่สุดนะทุกคนนะเพราะว่าทีมไฟเนี่ยมันแก้ทางง่ายนะทุกคนนะถ้าทีมไหนที่เป็นสายควบคุมเยอะๆเนี่ยเป็นสายที่แบบว่าล้าง buff ไม่ออกหรือตัวเจอตัวล้าง buff คือจบเลยนะผมนะทีมไฟก็เป็นทีมไร้ประโยชน์เลยนะผมนะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเล่นทีมไฟเนี่ยคุณก็ต้องคิดดีๆนะครับส่วนทีมที่ถ้าผมให้ผมแนะนำจริงๆก็น่าจะทีมพวกแบบสายคิสาย damage สาย damage เดี่ยวอะไรประมาณนี้ผมแนะนำเป็นตัวพวกนี้ดีกว่านะผมนะเพราะว่าตัวพวกเนี้ย damage มันจะเก่งกว่านะทุกคนนะด้วยความที่มันไม่มีอะไรมาตายตัวอย่างเช่นมันไม่จำเป็นต้องติดพิษมันไม่จำเป็นต้อง ติดเผาไม่มันไม่จำเป็นต้องติดใบล้างใบอะไรประมาณนี้แต่ตัวมันเป็นเน้น damage แบบ ก็คืออย่างเช่น ตัวโจมตีเดี่ยวไม่สนใจเกาะอย่างเงี้ยคือไม่อันตรายมากครับเจอตัวในแบบนี้มันน่าเกลียดมากนะผมใน PP นะมันตัวโคตรเก่งนะทุกคนนะอ๋อแล้วก็ใครที่เล่นเกมนี้อย่างที่ผมบอกครับทุกคน ว่าทุกคนอ่ะ ไม่ต้องสนใจเรื่อง beta ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเกมเนี่ยแบบนี้มันเล่นให้เราเพลินๆนะทุกคนเราดูสิแม่งมีสระหึ่มสระหึ่มทั้งนั้นเลยนะผมนะโหคุณไม่สงสารน้องบ้างเหรอเนี่ยดูน้องเนี่ยทำตาปิบๆมาทุกคนเนี่ยโหทุกคนต้องเล่นเกมนี้นะทุกคนนะต้องลองมาเล่นเกมนี้อ๋อแล้วก็ก่อนนี้นี่ผมไปส่งมาผมนะผมได้ตัวละครซ้ำมาเป็นน้องของตัวนี้นะผมนะเดี๋ยวอัพหน่อยละกันนะผมให้ไป2ดาวเนาะ ซึ่งงานที่ผมบอกประจำนะทุกคนนะเวลาเราเล่นเกมอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากทุกคนเกมเดี๋ยวเราเล่นเอาขำๆเอาสนุกก็พอแล้วส่วน PP เนี่ยจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ PP ผมเนี่ยผมอยู่อันดับที่300กว่าแล้วทุกคนนะ ซึ่งเป็นPP ที่เล่นยากพอสมควรนะเพราะผมอยู่เซิร์ฟ6เนาะมันก็เลยเจอคนตึงๆเยอะนะครับผมก็ต้องค่อยๆขึ้นเนาะแล้วบางคนเนี่ยแม่งเลเวลตัวละครขึ้นเร็วไม่พอนะแม่ง damage แม่งเป็นล้านนะครับโอ้โหเป็นล้านเป็นแสนนะผมแล้ว damage ผมแค่ประมาณ30,000นะทุกคนเราจะไปสู้กับแสนได้ยังไงถูกไหมทุกคน แม่งคนเติมก็เยอะแยะนะทุกคนแล้วก็เกมนี้นะถ้าคุณจะเติมเนี่ยโอ้โหคุณเติมนิดเดียวคุณก็ไปสุดตาดูครับราคาครับดูราคาแล้วก็เพชรที่เขาให้ดู นี่มีแพ็คเสริมนี่นะคูณ20เนี่ยคุณเติมพวกนี้เนี่ยแพ็คแบบว่าเก็บเวลแล้วก็มีแพ็คเสริมแพ็คนู่นนี่นั่นนี่ผมเต็มไปหมดนะโอ้ใครที่จะเติมนะ ผมบอกเลยนะคุณคือแบบสุลต่านเลยเอาง่ายคือคุณมีแค่ประมาณ 5,000 น่ะแล้วคุณเติมไปแค่สัก 2,000 ไม่ก็ 1,100 อ่ะไอ้ยี่คุณสุลต่านเลยนะทุกคนเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ย PP อะไรเงี้ยเนี่ย EXP เนี่ยโอ้โห เนี่ยแป๊บๆคุณก็เก่งแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นเกมนี้คุณไม่ต้องซีเรียสนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้แจกเห็นไหมโอ้นิดเดียวก็เติมก็ตึงแล้วทุกคน แล้วก็ quest อะไรต่างๆผมก็เล่นไปแล้วนะมันอยู่ใน คลิปที่1นะแต่ว่าคลิปที่1ผมมันเจ๊งไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าไฟล์เสียนะครับก็ นี่ก็เป็นคลิปที่2ที่ผมอัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กิจกรรมก็ไม่มีอะไรนะครับกิจกรรมที่เพิ่มมาก็มีแค่ อันนี้อันเดียวนะครับทุกคนนะส่วนใครที่จะดูผมพี่ๆได้เนี่ยขอเป็นคลิปคลิปหน้าหรือคลิปหลังๆกันละกันนะเพราะว่าPP เนี่ยมันไม่มีอะไรให้น่าสนใจนะผมนะก็มันก็แค่เหมือนผ่านด่านนะทุกคนแต่แค่มันจะเจอแบบตัวที่โหดกว่าอะไรประมาณนี้ทุกคนนะ ผมก็เลยไม่เปิดให้ดูแล้วกันแล้วก็ เคลียร์ quest ให้เรียบร้อยนะผมนะตอนนี้ผมเคลียร์ quest ไปเยอะมากเลยนะครับผมนะนี่ quest เต็มแล้วนะครับ นี่เคลียร์ quest นะอย่าลืมเคลียร์ quest เยอะๆนะผมจะได้ EXP เนาะ แล้วก็กดโดนอะไรเนี่ยเป็นด่านนะทุกคนนะ <coughs> แล้วก็ใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไรเนี่ยคุณก็สามารถบอกได้ผมแล้วนี่ก็คืออาวุธซ้ำนะครับสามารถอัปเกรดได้เนาะ กดแบบสีเหลืองเนี่ยผมมันจะอัปเกรดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมนี่เห็นไหม อัปเกรดอัตโนมัติเลยนะผมแล้วเราก็สามารถใส่ของให้น้องๆได้นะครับ ไหนดูซิว่าเลเวลผมมันอัพได้ยังอัพได้แล้วผมเป็นเลเวล100นะผมแล้วก็อัพไปเลย โอเคตอนนี้น้องเราเวล100แล้วนะครับผมตัวแรกในดีของผมนะครับเวล100เนาะแม่งขึ้นยากชีพหายเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่อาวุธให้น้องๆก่อนอันนี้อะไรอ๋อเปิดช่องแล้วนะผมนี่เป็นการ์ดนะฮะ ก็ใส่พวกแบบ damage นะผมนะนี่ มันเหมือนเราเล่น เกม One Punch Man นั่นแหละทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะ ใส่อาวุธเหรอใส่อาวุธให้คนนี้ <coughs> โอ้ยสำลักไว้ <coughs> เดี๋ยวผมใส่ให้อาวุธก่อน ใส่เสร็จยังวะน่าจะเสร็จแล้วโอเค โอ้มีการแจกแล้วผมมันแจกอะไรเยอะแยะนะไม่ใช่แจกดิเติมฮะเติมว่าผิด เติมเยอะแยะเลยนะผมแล้วก็ใครที่อยากจะเข้า กิลผมนะครับก็สามารถเข้าได้นะครับผมนะผมก็ยังรับคนเข้ากิลนะถึงตอนนี้จะเต็มแล้วก็เถอะนะ แล้วก็คลิปแรกนะผมก็ได้เตะคนออกไปแล้ว2คนซึ่งเดี๋ยวก็น่าจะมีคนมาอีกครับผมก็ใครที่อยากจะเข้ากิลผมก็ตามนี้ผม SM1 ของจริงนะผมนะหรือจะเป็นหมายเลขของ แคนก็คือ 803056 นะครับผมนะแล้วก็ถ้าแคนเต็มเนี่ยคุณก็แอดผมมาก็ได้ผมชื่อเคจังนะหรือจะเป็นหมายเลขของ 38722นะผมคุณก็เขียนแล้วก็ เหมือนว่าจะไม่เชิงแอดแบบประมาณแบบติดตามนะผมก็สามารถติดตามผมไว้นะก็คือเหมือนแอดเพื่อนนั่นแหละทุกคน แล้วจากนั้นคุณก็ พิมพ์ในแชทส่วนตัวผมเลยนะครับก็พิมพ์ประมาณแบบว่าในแชทโลกของผมนี่ในแชทนะแล้วก็มาที่ แชทส่วนตัวอะไรประมาณนี้ทุกคนนี่เช่นคนนี้นะเห็นไหม นี่มันแอดเพื่อนพี่ไงอ่ะก็รับไงแล้วน้องรับแล้วนะครับอะไรฮีโร่สุดหล่อนะครับรับแล้ว กูเขียนผิดอีกนะ รับแล้วนะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ถ้าอยากจะเข้ากิลผมนะครับดีครับ ดีครับใครที่อยากเข้ามาผมก็สามารถ พิมพ์มาได้เลยนะผมนะอย่างที่ผมบอกนะครับก็พิมพ์มาได้เลยว่าอยากเข้าแคนผมนะครับพิมพ์ในแชทนี้เลยนะ จากนั้นก็เดี๋ยวผมจะดึงให้นะครับผมโอเคก็กิจกรรมก็มีแค่นี้ทุกคนกิจกรรมมีไม่เยอะนะครับตอนแรกก็มีเยอะนะผมแต่หลังๆมันก็จะเดิมๆนะครับคุณก็ต้อง รออีเวนต์มาใหม่นะครับเดี๋ยวอีเวนต์มาใหม่ตอนไหนเนี่ยคุณไม่ต้อง แบบว่ายังไง คุณไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวผมจะมารีบบอกเลยนะผมนะเดี๋ยวผมอาจจะบอกช้ากว่า ช่องอื่นๆนะผมว่าช่องอื่นเนี่ยเขามีทางลับหรือทางแบบว่าเส้นสายบลาๆนะผมแต่ผมไม่มีนะผมเป็น ผู้เล่นคนธรรมดาทุกคนแต่ผมก็เป็นผู้เล่นธรรมดาที่อัปเดตข่าวอย่างยุติธรรมและบริสุทธิ์ใจนะผมนะไหมพูดหล่อไปทำเหี้ยเลยนะโอ้ปัญญาอ่อนใช่ไหมน้องอ่ะครบคนดูไปหนึ่งทีดิครบสิ ดีมากน้อง ก็อย่างที่ผมบอกก็ผมนะใครที่ชอบเล่นเกมนี้ก็ผมเชื่อผมเถอะเล่นสนุกทุกคนไม่เครียดนะทุกคนนะมันเล่นชิลๆเลยนะเหมาะสำหรับคนที่เล่นสายฟรีแล้วก็ตั้งตัวได้ครับผมนะก็ใครที่เก็บตั๋วม่วงไว้ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับหรือคุณจะเปิดอะไรก็ได้ผมไม่มีใครห้ามคุณครับเพราะมันคือ ID ของคุณนะครับ โอเคงั้นผมไม่มีอะไรที่จะให้ดูอะไรแล้วนะเพราะว่าผมดูหมดแล้วมันก็เป็นของเดิมๆเนาะคุณก็ดูEP 1ของผมได้วันที่1อะไรอย่างนี้ดีกว่านะผมนะอย่างนั้นอาจจะตื่นเต้นมากกว่าแต่ EP นี้มันไม่มีอะไรจริงๆครับผมนะก็ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าก็หวังว่าคลิปกูจะไม่เสียนะไม่กูเฟลมากเลยตอนนี้เฮีย โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปวันนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะจ๊ะคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวของผมที่ผมลงคลิปเป็นคนแรกแล้วคุณก็จะคอมเมนต์ผมคนแรกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะกูไม่เคยเห็นใครคอมเมนต์เป็นคนแรกเลยผมแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้น้อยใจขนาดนั้นผมเข้าใจว่าทุกคนอาจจะมีเวลาไม่เหมือนกันนะผมแล้วมันจะรีบพูดไปไหนเลยเหี้ยเอ้ยมึงรีบพูดไปไหนมึงใจเย็นๆมึงเกรงใจ น้องที่กูอยู่หน้าจอบ้างกูก็พูดเร็วเกินไอ้เหี้ยก็เอาไปว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เยอะๆกดกระดิ่งเยอะๆครับผมนะเฮ้ยไม่ใช่กดกระดิ่งเยอะๆอย่าใจเย็นๆกดให้แค่สีดำครั้งเดียวนะอย่ากดเยอะเดี๋ยวกระดิ่งกูพังโอเคนะโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับตอนนี้สวัสดีครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอคลิปหน้าครับผมนะ โอ้แม่งเฟลเลยกูเหี้ย คลิปแรกกูพังเหี้ย ได้แค่10 นาทีเองกับทุกคน ผมสัญญาว่ารอบหน้าผมจะทำให้มันนานกว่านี้ทุกคนนะแล้วเจอกันทุกคนบ๊ายบายครับ